สำหรับพื้นที่บ้านแม่ต๋อมในนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะเป็นพื้นที่ที่ดำเนินการตามแผนพัฒนาชนบท เป็นเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริที่นี่ทางจังหวัดพะเยาและพี่น้องประชาชนนะคะได้ร่วมกันไปดูงานที่จังหวัดน่านค่ะซึ่งที่นั่นเนี่ยเป็นพื้นที่ต้นแบบของโครงการปิดทองหลังพระโดยพวกเขาเนี่ยศึกษาองค์ความรู้ต่างๆของปิดทองหลังพระที่ได้นำมาใช้กับพี่น้องประชาชนคนเมืองน่านนะคะกระทั่งประสบความสำเร็จชาวบ้านเนี่ยมีน้ำใช้มีข้าวกินได้ปลูกพืชหลังนาและก็มีหมูเหมยซานนะคะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ให้ดีขึ้นค่ะ
สำหรับพื้นที่โครงการปิดทองหลังพระจังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่ขยายผลโครงการปิดทองหลังพระซึ่งได้รับ การไปเรียนรู้จาก จังหวัดน่านแล้วก็นำมาขับเคลื่อนโครงการปิดทองหลังพระในพื้นที่นะครับซึ่งในการขับเคลื่อนโครงการปิดทองหลังพระในครั้งนี้นะครับเราก็มี ประชาชนนะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนโดยมีส่วนราชการต่างๆแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ช่วยสนับสนุนในการดำเนินงานซึ่งการขับเคลื่อนโครงการปิดทองหลังพระครั้งนี้นะครับเรามีสามขั้นตอนในการทำงานขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนานะครับสำหรับ ความเข้าใจนั้นเราได้ใช้หลักคิดทฤษฎีศาสตร์ของ ในหลวงนะครับแล้วก็องค์ความรู้หกมิติ สามขั้นตอนของการทำงานเพื่อมาสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงหลักคิดแนวคิด แนวการทรงงานของในหลวงของเราเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานขั้นที่สองก็คือเข้าใจนะครับเราได้ เข้าใจถึงปัญหาสภาพปัญหาจริงๆโดยการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการที่จะ สำรวจวิเคราะห์นะครับความต้องการปัญหาของพี่น้องประชาชน และนำมาสู่ขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนของการพัฒนานะครับซึ่งในขณะนี้นะครับเราได้มีการจัดทำโครงการแก้ไขปัญหาทั้งหมดสามสิบแปดแผนงานร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับโดยได้มีการดำเนินการไปแล้วสิบเจ็ดแผนงานนะครับยกตัวอย่างว่านะครับบ่อพวงซึ่งขณะนี้เราได้ดำเนินการไปแล้วทั้งหมดสิบบ่อนะครับเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีฝายชะลอน้ำทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ฝายนะครับยกตัวอย่างที่ท่านเห็นนี้ตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวอย่างของฝายชะลอน้ำซึ่งสามารถทำให้พื้นที่ปิดทองหลังพระจังหวัดพะเยานะครับเก็บกักน้ำนะครับสามารถนำมาใช้ในการเกษตรแล้วก็ใช้ในการอุปโภคบริโภคซึ่งเกิดประโยชน์กับชาวบ้านอย่างมากมายนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังมีการดำเนินตามแผนงานก็คือในเรื่องของการ เลี้ยงหมูเหมยซานนะครับซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินงานไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะครับก็ยังที่จะต้องดำเนินการอีกอีกส่วนที่เหลือนะครับ นอกจากนั้นนะครับในในส่วนของแผนงานโครงการที่เหลือนะครับเราคิดว่าจะทำให้เสร็จสิ้นภายในปีนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาสำรวจดูความต้องการของพี่น้องประชาชนว่ายังมีความต้องการหรือว่ายังมีปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมมือกับพี่น้องประชาชนได้ดำเนินโครงการอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับ
จากเมื่อก่อนนะคะพื้นที่ตรงนี้จะขาดน้ำในการทำมาหากิน เกษตรกรเนี่ยต้องรอฟ้าฝนเพียงอย่างเดียว แต่วันนี้ที่จังหวัดพะเยาระบบน้ำเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง พวกเขาเนี่ยได้นำน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยปูหน่อแก้ว ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำในโครงการพระราชดำริมาใช้ค่ะ โดยต่อท่อแล้วก็นำมาพักที่บ่อพวง ก่อนจะปล่อยให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะคะ แล้วก็ยังมีการสร้างฝายชะลอน้ำเต็มพื้นที่อีกด้วยค่ะ
อ่างเก็บน้ำแห่งนี้อ่างห้วยปูหนอกแก้วนะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเราก็ได้ต่อท่อไปยังบ่อพลวงในหมู่บ้านต่างๆนะครับก็หลังจากที่เราได้ไปดูงานที่น่านมาก็ดีนะครับแล้วก็นำมาปฏิบัติซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวบ้านเกษตรกรได้ใช้ในการประกอบอาชีพแล้วก็ได้ใช้ในการอุปโภคบริโภค ซึ่งในขณะนี้ การประกอบอาชีพของพี่น้องก็นับว่าดีขึ้นกว่าเดิมครับตั้งแต่ผมได้เริ่มเรียนรู้และรู้จักกับโครงการปิดทองหลังพระมาไม่ว่าจะอยู่ในอำเภอต่างๆนะครับก็เห็นได้ว่าโครงการดังกล่าวนี้เป็นประโยชน์และสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงของพี่น้องคนไทยได้เป็นอย่างดียิ่งซึ่งจะเป็นภูมิคุ้มกันในการประกอบอาชีพในการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนนะครับเราก็มีแนวความคิดว่าอยากจะเผยแพร่โดยจะให้อำเภอเมืองพะเยานั้นเป็นอำเภอนำร่องในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงปิดทองหลังพระเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับ อำเภออื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆนะครับที่จะมาดูงานมาศึกษาเพื่อจะได้นำความรู้ไปก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนของประเทศไทยในโอกาสต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้ฟังความรู้สึกของเหล่าเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เขาได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านค่ะที่บ้านแม่ต๋อมในนะคะ ที่จังหวัดพะเยาแห่งนี้แล้วเนี่ยตอนนี้มาถึงคราวที่ต้องฟังความรู้สึกของเหล่าบรรดาชาวบ้านเขาบ้างแล้วค่ะ ว่าเขาอะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับการช่วยเหลือกับโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ปิดทองหลังพระค่ะ
ดิฉันเป็นคนบ้านแม่ต๋อมในค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปอบรมโครงการปิดทองหลังพระที่จังหวัดน่าน และหลังจากนั้นมาเราก็กลับมาที่บ้านเรามามาเริ่ม เพราะว่าในบ้านเรา ตอนนี้มีน้ำมีอ่างน้ำอยู่แล้ว แล้วก็มีน้ำใช้ แต่ว่าโครงการนี้เข้ามาเสริมก็จะมีบ่อพวง บ่อพวงนี้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ ทั้งหมด ในหมู่บ้าน แล้วก็บ้านใกล้เคียงที่เขามีที่ที่ทำกินอยู่ตรงนี้ ก็ได้มาทำประโยชน์จากน้ำแล้วชาวบ้านก็เข้ามาในในหมู่บ้านเรา ก็หลังจากฤดูทำนาเสร็จแล้ว เราก็มีเวลาว่างแล้วก็มาปลูกผักปลูกไม้กิน ก็มีมีอย่างที่นี่ก็มีต้นมะเขือนะคะที่เห็นอยู่มี มีน้ำเต้ามีฟักแม้ว แล้วทางนี้ก็จะมีกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า มีไผ่ไผ่ตรง ไผ่หวาน ไผ่ไม้ลวก ค่ะได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ หรือว่าขยันหน่อยก็สานสุ่มไก่สานเข่งอะไรก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มี โครงการที่เกิดขึ้นอีกก็มีหมูเหมยซานผสมดูหลอก ก็ได้หมูเหมยซานมา ยี่สิบห้า ตัว ตอนนี้หมูกำลังท้อง ขอขอบคุณ มูลนิธิ โครงการปิดทองหลังพระ ที่ให้โอกาสเราได้ไปไปดูงานและมาจุดประกายทำให้ชาวบ้านมีความขยัน ตั้งใจทำงานทำมาหากินทำให้ครอบครัวอบอุ่นและชาวบ้านได้มีความสุขขอบคุณค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของหมู่ที่เจ็ดบ้านแม่ตอมในตำบลสันปะม่วง ครับโครงการบ่อพวงตรงนี้ซึ่งผมไปศึกษาดูงานที่เมืองน่านมาก็ได้มาทำมาสร้าง ทั้งหมดมีทั้งหมดสิบบ่อนะครับซึ่งได้ต่อน้ำมาจาก อ่างเก็บน้ำห้วยปูนอแก้วตามโครงการพระราชดำริน้ำตรงนี้นะครับลงสู่พื้นที่การเกษตรซึ่งได้ประโยชน์จริงๆนะครับกับชาวบ้านโดยการหลังจากปลูกข้าวนะครับปลูกพืชหลังหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะครับก็มี จำพวกถั่ว มะเขือพริก อะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับพืชสวนครัวนะครับตรงนี้ซึ่งชาวบ้านก็ได้ประโยชน์จริงๆหลังจากที่มีโครงการนี้เข้ามานะครับเพราะว่า จะเห็นว่าชาวบ้านหลังจากว่างจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็จะสามารถปลูกผัก พืชกินได้ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้ซึ่งผมในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลสันปะม่วง ก็ขอสัญญากับพี่น้องชาวบ้านว่าจะทำโครงการนี้ไปตลอดเพราะว่าเป็นโครงการที่ชาวบ้านได้ประโยชน์จริงๆครับ ขอขอบคุณโครงการปิดทองหลังพระครับผม
พี่น้องประชาชนตลอดจนผู้เกี่ยวข้องที่นั่นเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าพอใจกับผลงานที่กำลังเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีปลูกข้าวได้โดยไม่ต้องรอฝนและก็สามารถปลูกผักและทำพืชหลังนากินโดยที่ไม่ต้องรอซื้อที่เหลือก็เก็บขายสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนนะคะเห็นไหมล่ะคะท่านผู้ชมว่าศาสตร์ของพระราชาตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงค่ะ